สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ซึ่ง คุณครูเนี่ยก็อยากจะ ให้นักเรียนเนี่ยลองไปเขาเรียกว่าตรวจสอบตัวเองซิว่านักเรียนเนี่ยนะส่งงานของครูอุ้มครบหรือยังนะคะ ลองไปดูซิว่างานอะไรที่เรายังไม่ได้ทำส่งนะคะ ให้รีบทำส่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะจบปีการศึกษานี้แล้วนะ ทีนี้ งานไหนที่ยังไม่ได้ทำส่ง เด็กๆก็สามารถที่จะเปิดในไลน์กลุ่มนะคะ มันจะมี ตรงแท็บ ข้างบนขวามือกดตรงนั้นนะ มันจะเป็น เขาเรียกว่าพวกอัลบั้มอะไรต่างๆใช่ไหม แล้วมันจะมีแท็บอยู่3แท็บ ถ้าครูอุ้มจำไม่ผิด มันจะมีแท็บคำว่าลิงก์นะคะ ลิงก์อยู่ตรงกลาง หนูไปกดตรงแท็บนั้นได้เลยนะ กดลิงก์ มันก็จะมีพวกคลิปวิดีโอต่างๆที่คุณครูเขาได้ส่งให้นักเรียนในกลุ่มนะคะ คลิปวิดีโอไหนที่นักเรียนยังไม่ได้ทำส่งคุณครู ลองไปเปิดดู อันนี้งานนี้ฉันไม่ได้ส่งนะ นักเรียนก็สามารถที่จะทำ ส่งคุณครูได้นะ ยิ่งส่งภายในอาทิตย์นี้ได้ยิ่งดีเลยนะ ทีนี้นะคะ การบ้านของอาทิตย์นี้ล่ะ มีไหมการบ้านของอาทิตย์นี้ก็ยังมีอยู่นะคะ การบ้านอาทิตย์นี้คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำคลิปวิดีโอนะคะ ส่งคุณครูเกี่ยวกับบอกเกี่ยวกับความรู้ที่นักเรียนได้รับจากวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ นักเรียนเรียนกับคุณครูมาเนี่ยวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยนะคะ จน หมดเทอม2แล้วเนี่ย ใกล้หมดเทอม2แล้ว นักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้าง น้องก็บอกมาว่าได้เรียนวิชาวิทยาการคำนวณ มีความรู้อะไรบ้าง 1 2 3 4 ก็บอกมานะคะ อันนี้คือการบ้านของอาทิตย์นี้นะ ส่วนใครที่ค้างงานอาทิตย์ไหนบ้าง ลองไปเปิดย้อนดูเองนะคะ เราต้องมีความรับผิดชอบกับ งานของเรานะว่าเอ๊ะอะไรบ้างนะที่เรายังไม่ได้ส่งนะ นักเรียนรู้ดีที่สุดแหละว่านักเรียนยังไม่ได้ส่งการบ้านของครูคนไหนบ้างเรื่องอะไรบ้างนะคะ โอเค แต่ก็อย่าลืมทำการบ้านของอาทิตย์นี้ส่งครูอุ้มด้วยนะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ